สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชม รถตีนาซิ่งครับ ค่ายศิษย์พ่อเสือ การช่าง แกะมาสดสดร้อนๆครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท โอ้ โอ้ตรงไหนไม่สวยก็จะตั้งลำใหม่ครับ สิบสอง เอช พี ไปแล้ว โคตรแรงเลย ได้ฮีโน่ที่สิบเอ็ดครับ จัดครับจัด อ้าว โอ้ไปด้านนู้นครับพี่น้อง ถ้าโดนโตไม้นี่ทำไงด้วยนี่ อ่ะ ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ เพื่อให้พี่น้องได้ชมกัน ชาติเจริญทรัพย์นั้น มารีวิวรถตี ตีนาหรือว่าปั่นหน้าปั่นดิน ค่ายศิษย์ พ่อเสือครับ โอ้ ไร่ละห้าร้อยแป๊บเดียวน้องไร่หนึ่ง ดงดงครับคนขับ กดแล้วครับกดอีกแล้วครับ สอง เอช พี ปั๊มยี่สิบสามได้กินคู่ซ้ายขวา เครื่องยนต์นั้น พี สิบเอ็ด รีดมาได้ตัวนี้หกสูบเทอร์โบ รีดมาได้สามร้อยหกสิบตัวครับ วี ไอ พี เกรดทั้งคัน มี ไปด้านหน้าด้วยครับแต่ว่าถอดออก เห็นว่าออกมาสองเดือนครึ่งตีไปพันกว่าไร่แล้วนะ จัดจริงๆส่วนท่านใดสนใจสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองเดี๋ยวจะให้เบอร์ไป เออ โอ้ครับโอ้ ปีหนึ่งนี่ตีสัก สี่ห้าเดือนพอพี่น้อง สามร้อยหกสิบแรงม้า ริงนานามันโค้งพี่น้องก็เลยต้อง เล่นขอบก่อน โอ้ มีคนเดินจับปลา ปลาโดนตีก็สลบสลายแล้วครับ อ่ะ ผมใส่รองเท้าแล้วเล็กตุ้มเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยงานนี้ โอ้ท่อเลสนะ รอมากครับ ศูนย์แปดเก้า แปดศูนย์ศูนย์ เก้าสี่หกเก้าห้า เก้าห้าหกไอ้แปดห้าหกสี่น้อง อ๋อปั่นละ ไม่ให้เบอร์เพี้ยนนะเปล่าผมเมื่อกี้ แรงน้อง แป๊บเดียวครับ ไร่นี่ไร่ละ ไร่หนึ่งประมาณ ไร่ละ ห้านาทีได้ครับ เอาปั่นแล้ว ใบแท็กเหลี่ยมโรลเลอร์เก้าตัวรองรับ โซ่ครับนะ แล้วก็ข้างบนอีกสอง หรือว่าใจถึงนะป๋าเนี่ย แกะเงินสดมาเลย รอครับพี่น้องรอ ไป ฝีมือคนไทย ตัวนี้ถ้าส่งต่างประเทศนี่ไม่ต่ำกว่า สามล้านครับนะ หรือว่าสองล้านกว่า โอ้อร่อยเนาะได้ปลาหลายเนาะ จับปลาเลยนี่ โอ้เอาเบิดบ่ อ่ะ เดี๋ยวตั้งลำพี่น้อง ตั้งแนวตรงละ เดี๋ยวผมไอ้วิ่งหน้าผมไปเอารองเท้าบูทก่อน จะได้ลงไปวิ่งตาม โครงสร้างดูดีมากครับ <laughs> ส่องไกลให้พี่น้องได้ชมกัน ตัวโรตารี่หลังก็น่าจะโอ้ประมาณสองเมตรเจ็ดนั่นนะครับ เออ ต้องวิ่งตามนะพี่น้องเดี๋ยวไปดัก นี่ผมส่องไกลนะ เห็นได้ว่ามีต้นไม้แล้วมีคันคันนา โอ้ตี ลงทุนก็ลงทุนทั้งเทรลเลอร์ทั้ง รถก็ประมาณสัก สองล้านห้าครับ ประมาณนั้น โอ้ เตะตอไม้ ข้อดีคือตู้แอร์เย็นฉ่ำ ไม่จำเป็นต้องตีเร็วพี่น้อง ไปเรื่อยๆขอให้คุณภาพ อ่ะ จะดูเบื้องหลังเขาก่อน ถ้า ถ้าน้ำเยอะก็จะจะดีหน่อยครับแต่ถ้าแห้งนี่จะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอ้เฉพาะเครื่องนี่ หลายแสนครับ โอ้ถ้าเปิดปีกนี่ สามเมตรกว่าพุ่นแล้วพี่น้อง ก็จะมีต้นยูคาขวางด้วย เดี๋ยวดูว่าห้าไร่ใช้เวลากี่นาทีนะครับ ห้าไร่ก็สองพันห้า โอเค เดี๋ยวผมจะ หาที่ยืนเหมาะๆก่อน เพราะว่า ไม่ อยากได้รองเท้าบูทครับ จะเดินลงไปยืนตรงกลาง น่าจะโอเคอยู่ ใส่ผ้าใบมาพี่น้อง สนใจศิษย์พ่อเสือการช่างครับ ฝีมือคนไทยล้วนๆ ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ ครับ อ่ะ ซูมเอาเลยพี่น้องซูมเอา <laughs> ก็ถือว่าดูได้ครับดูได้ แล้วก็ชัดแจ๋ว เพราะว่าใช้ ตอนนี้ผมใช้กล้อง เอ ห้าสอง ครับ เอ ห้าสอง ห้า จี ยิงทะลุเข้าไปประมาณ อ่า ยี่สิบกว่าเมตรครับ <laughs> ก็ถือว่ารายได้ดี ตี พันกว่าไร่ ก็น่าจะได้นะ ปีปีหนึ่งก็ น่าจะประมาณห้าแสนได้ครับนะ ห้าหกแสนบวกลบคูณหาร แต่ก็ใช้ทุนเยอะเหมือนกัน เออ เดี๋ยวผมตั้งลำอยู่ตรงนี้ครับ เครื่องยนต์ฮีโน่ยอดฮิตครับ ยอดอึด ติดฟิล์มอย่างดีเลย วันก่อนไปถ่าย เค สิบสาม นะครับ แรงมาก ถ้ามีน้ำแกก็จะวิ่งเร็วกว่านี้ครับ ตอนนี้น้ำน้อย สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าถ้าสนใจ รถตีนาตีดิน ธุรกิจยังกว้างอยู่ครับนะ แต่ว่าใช้ทุนประมาณสองล้านห้านะครับ รถแล้วก็เทรลเลอร์ เทรลเลอร์แท่นเตี้ยนะพี่น้อง ใช้ได้ สองเพลาหรือหนึ่งเพลาก็ได้ครับนะ ใช้แบก รับจ้างทั่วไป อนาคตก็จะมีแต่รถตีดิน ถ้ารถไถนี่ตีไม่ได้พี่น้อง จมครับ อ่านายหน้าหาปลาไป ปลาปูหอยปูปลานี่สลบนะครับ เจอเข้าไปนี่วิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ขยายเต็มสูบให้ดู ก็ยังชัดเจนอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปเอารองเท้าบูทมาก่อนครับที่รถคลิปหน้า ผมจะได้ วิ่งตามครับนะ ไปยืนตรงกลางเลย เท่าที่รีวิวรีวิวมาถือว่าสุดหล่อแล้วคันนี้ ว่าป้ายแดงเลย แรงดีมากครับ ตัว พี สิบเอ็ด เนี่ย อ่าห้าไร่ น่าจะใช้เวลาประมาณ โอ้ เป็นประมาณชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้องเพราะว่า น้ำไม่ค่อยมี เดี๋ยวจะดูผลงานตอนเสร็จเป็นจังได ต้องขอขอบคุณโชเฟอร์ ดงดง ว่าซานชื่อดงดงนะ เอส พี เอส โอ้ นะครับ ศิษย์พ่อเสือการช่าง ถือว่าแรงน้องแรง แรงดีมาก เครื่องยนต์ก็ เป็นรถพ่วงนะครับนะ ใช้กับรถพ่วงได้เลย ปั๊มยอดฮิตยี่สิบสาม ขับตัวเดินสิบสอง แรงทะลุ โคลนนาครับ ก็ ตัวนี้สอบถาม ดงดงก็ ซื้อมาเงินสดนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท ก็ยังมีการรับประกันอยู่ โอ้แท็กนี่หักไปใบหนึ่งครับนะ น่าจะเจอตอ แล้วก็มี มีหลุดบ้างครับนะ ว่าแรงมาก ก็กำลัง ไม่เร็วไม่ช้านะครับ เดินสายกลางพอดี <laughs> กดลิฟต์ก็ควันนะครับนะ วิดีโอชุดนี้สิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันพี่น้องค่อนข้างจะยาวครับ ดูกันเบื่อเลย กับศิษย์พ่อเสือการช่าง รถตีดิน ทะลุเลนนะครับ สนใจสอบถามได้หรือว่าเข้ามาดู YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck พามาดูปิเตอร์ครับนะ เบเทอร์นะ นี่รถตีดินหรือว่าภาษาอังกฤษก็ใช่ไหมเบเทอร์ใช่ไหม พี สิบเอ็ด ยี่สิบสาม สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ วี ไอ พี เลนทั้งคัน ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ